ตื่นเต้น ครั้งแรกในชีวิต แม็กปิดไฟแม็กปิดไฟ ปิดไฟ น้องพลอยปิดกล้องก่อนสวัสดีครับวันนี้จะพาเด็กๆไปอุดรังต่อที่ผมเจอไว้
สวัสดีครับผมวันนี้เราจะไปล่าต่อนะครับไปกับพ่อนะครับแล้วก็หญิงพลอยนะครับผมแต่ผมไม่เข้านะหญิงพลอยเข้า
ไหวไหมหนูฮะ
ไหวจะไหวไหวปู่หลวงปู่ทวดมาแล้ว
โอเค โอ้โหไปหลวงปู่ทวดไปเดี๋ยวลุ้นกัน ผมไม่รู้ว่าใครเอาไปหรือยังเพราะว่าไม่ได้ไป2 วันแล้วนะครับวันนั้นผมไปดูเนี่ยมันก็รังใหญ่อยู่ตัวอ่อนเต็มเลยล่ะเห็นมันคาบ พวกแมลงอะไรไปป้อนนะครับ เดี๋ยวลองทดลองอุดนะครับผมก็ได้ความรู้จากน้องๆโดยเฉพาะต้อมคนทำมาหากินนะครับผม ก็ขอบคุณนักๆเดี๋ยวไปดูฝีมือหน้าพานก็แล้วกันครั้งแรกในชีวิตที่จะอุดต่อต้อม
ไปค่ะลุย
อันนี้คืออุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ก็จะมี น้ำมันนะครับแล้วก็สำลี
อันนี้ตัวไม่ตายนะครับผมน้องพอถือกล้องดีๆ
จ้ะ
ไม่รู้ใช้มากใช้น้อยเนาะ โอ้โห
อุ๊ย
ไฟจะระเบิดนะครับ ตื่นเต้น ครั้งแรกในชีวิต
หนูตามพ่อไปเลยใช่ไหม
หนูเดี๋ยวก่อนหนูไม่ต้องครับ หนูพ่อ
แต่กล้องมันไม่เห็นนะพ่อ
ยังไม่เห็นรังเลย นู่น
หญิงพลอยเห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหม
หญิงพลอยไม่อยากจะพูดอะไรเลย
แม็กปิดไฟแม็กปิดไฟ ปิดไฟ น้องพลอยปิดกล้องก่อน กดข้างบน ตอนนี้อุดแล้วนะครับผมไม่ตายนะครับ ก็มีตัวข้างนอกหน่อยนึง เห็นไหม
แต่ตัวไม่มาด้วย
เดี๋ยวสัก ประมาณสัก10 นาทีนะฮะเวลาเงียบเนี่ยเราก็มีตัวบินออกมานะครับผม ไอตัวที่มัน ตอนผมมาตอนแรกมันจะออกมาก่อนแล้วนะครับ
ตอนนี้ฝนตกนะครับเราก็มารออยู่ในรถนะครับผมพ่อลงไป อะไรนะ
ไปเอาต่อออกมา
ไปเอาหลังนะครับเราอุดเรียบร้อยนะครับแล้วก็ น่าจะสลบแล้ว
ใช่
ไม่มันก็เรานะครับสลบ
ตอนนี้ก็รออยู่ในรถก่อนนะคะ
มืดมากนะครับผมนะ
เพราะว่าพ่อสั่งไว้ว่าห้ามเปิดไฟเนาะ
แต่เราก็เปิดไฟถ่ายคลิปนะครับ
เดี๋ยวเราก็จะปิดแล้วค่ะ เพื่อความปลอดภัย เป็นครั้งแรกเลยก็เลยจะกลัวๆหน่อย
เดี๋ยวรอดูนะครับว่าเราจะได้ต่อหรือเปล่าตอนนี้พ่อออกไปนอกเลยครับ
ใช่ค่ะ ฝนก็ตกเนาะเซ็งเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวรอชมกันนะคะ
ตอนนี้ก็เงียบ เงียบเลยนะครับ ต้องรีบครับผมเดี๋ยวมันตายนะ ฝนตกนะครับผมต้องใส่เสื้อกันฝนมาเลยนะ ไอ้นู้นคือตัวที่มันออกไปอยู่นะครับ เดี๋ยวออกไปดูข้างนอกนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดครั้งแรกในชีวิตที่ ต่อนะครับผมมาอุดต่อนะฮะเดี๋ยวตอนเช้าเนี่ยเราดูกัน เป็นไงบ้างน้องพลอย
กลัวจ้ะ
ตัวนะครับแต่ให้ลูกๆปิดไฟนะมันยังมีตัวที่ออกมาอยู่นะครับ ไป ก็ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับผม ก็ได้ความรู้จากน้องๆนะครับโดยเฉพาะต้อมคนทำมาหากินนะครับ ที่ทำคลิปออกมานะครับแล้วก็มีน้องๆอีก หลายท่านนะครับ ที่คอยคอมเมนต์อยู่ในช่องเพจผมทั้งใน YouTube แล้วก็ในเพจนะ ในการเอาต่อ ในการตีต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ใช้สำลีอุดนะครับน้ำมันนะครับสลบ เพื่อที่จะ แกะเอาลังมานะครับโดยตัวต่อเนี่ยมันไม่ตายนะครับก็ขอบคุณนะครับ ที่คอยแนะนำกันตลอดนะครับไม่ว่าท่านไหนนะครับก็ขอบคุณนักๆนะครับ ว่าผ่านไปอุดที่สำลีมันไม่ยากนะครับผมโอเคไม่ยากจริงๆแต่ก็อย่าประมาทเพราะว่า <laughs> ไปนั่งก็แก๊กก็แก๊กนะครับผมมัว ชุบสำลีอะไรอย่างเงี้ยเราเปิดไฟด้วยมันมืดเนาะ ตัวต่อนักรบมันออกมาเต็มเลยนะครับผมคือออกมา ไต่อยู่นอกรางเต็มเลยนะก็คือต้องดับไฟเลยช่วงนั้นนะเตรียมอุดแล้วล่ะแต่พอไปส่องทีโอ้โหเต็มเลย เตรียมจะบินมาที่ไฟฉายนะครับผมก็เลยปิดไฟรอสักแป๊บหนึ่งให้มันเข้าไปนะครับ พอเข้าไปเราก็ ทำการเอาสำลีที่ชุบน้ำมันเนี่ยนะ ยื่นมือเข้าไปนะครับผมแต่ผมใส่ถุงมือฉาบปูนนะเป็นถุงมือ พลาสติกนะ ป้องกันไว้ก่อนนะครับมันยังมีตัวนอกอีก 5-6 ตัวนะครับผมที่ยังไม่ได้เข้า ก็เลยจุก อุดนะครับ แป๊บหนึ่งก็เสียงให้ก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กนะครับผมอย่างที่น้องๆบอกนะครับ ก็ขอบคุณนะครับโดยเฉพาะต้อมทำมาหากินนะครับที่ทำคลิปออกมา แล้วก็ วิเชียนนะครับที่ผมไปตีต่อใส่ชุดตีต่อนะนั่นก็ ให้คำปรึกษาอย่างดีเหมือนกันนะครับเรื่องต่อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราก็ จำมานะครับผมแล้วก็มาดูในคอมเมนต์ดูคลิปของต้อมคนทำมาหากินบ้างคลิปน้องๆบ้างอะไรเงี้ยนะครับก็ขอบคุณนะครับ ก็ความรู้คนเรามันไม่เหมือนกันหมดทุกคนนะฮะ อย่างผมอะเรื่องผึ้งอะโอเคเลยเพราะเรา คุกคีอยู่กับมันมาแทบทั้งจะครึ่งคนแล้วนะครับ ส่วนต่อเนี่ยก็เผาอย่างเดียวนะครับผมไม่ได้สังเกตสังกาอะไรหรอกนะครับแล้วก็ตามไม่เป็นด้วยนะครับแต่ผึ้งเนี่ยเราตามเป็นว่าเนอะ นะครับก็ขอบคุณที่คอยแนะนำกันมานะครับผมวันนี้ได้ต่อแล้วได้ต่อมากินแล้วขอบคุณจริงๆ คลิปนี้ก็ขอแค่นี้นะครับผม ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ต่อทั้งบ้านผมมันน้อยนะครับผมเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอาหารอะไรมากมายแล้วมั้งผมคิดว่านะครับแต่ถ้าทางเหนือ หรือว่าทางอีสานเนี่ยคงจะเยอะนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ ตื่นเต้น ครั้งแรกในชีวิต แม็กปิดไฟแม็กปิดไฟ ปิดไฟ น้องพลอยปิดกล้องก่อน